ข่าวด่วนมาอีกแล้วนะครับทุกคนล่าสุดนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้กลับไปที่บ้านเกิดนะครับ นี่เลยก็มีการต้มอึ่งด้วยนะครับ โอ้โหน่าทานมากๆแต่พี่อุ้มทานไม่เป็นนะครับใครใครกินเป็นบ้างเดี๋ยววันหลังต้องให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยสอนกินต้มอึ่งนะครับ ทุกคนเนาะ อันนี้เลยนะครับ คุณพ่อก็ต้มอึ่งให้น้อง นะครับนะและที่น่ารักไปกว่านั้นนะครับก็ทุกคนก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้นำพวงมาลัยที่ได้จากแฟนคลับนะครับไปมอบให้คุณย่านั่นเองนะครับถือว่าเป็นศิลปินอภิชาติบุตรอีกคนนึงเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสร้างบ้านให้พ่อแม่เนาะแล้วก็ดูแลครอบครัวนะครับ และนี่เลยแล้วก็น้องเนี่ยเอาพวงมาลัยเนี่ยนำพวงมาลัยเนี่ยไปมอบให้คุณย่านะครับ ทุกคนเนาะแล้วให้คุณย่าเยอะมากๆเลยนะครับ
ไม่แล้วเพิ่นเฮ็ด
อันนี้อุ้มก็เลยเอาภาพบรรยากาศนะครับมาให้ทุกคนดูเนาะ
เพิ่นได้มาลัยมาเพิ่นบ่
นะครับเนี่ยนะครับน้องก็ เดินเอาไปคล้องให้คุณย่านะครับน่ารักมากอุ๋งอิ๋ง
เนื่องด้วยห้อง ห้องเฮาน้อย
นี่นะครับ เอาพวงมาลัยนะครับ ไปมอบให้คุณย่านะครับ พวงมาลัยเงินเนาะ นี่นะครับเออคุณย่าก็คือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะครับ
ห้อง
นี่ <laughs> คุณย่าน่ารักมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นแบบพวงมาลัยที่แฟนคลับนะครับ ได้มามอบให้น้องนั่นเองนะครับ
รอห้องใหม่
นี่สายเปย์สุดๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ สายเปย์มากแล้วก็ให้คุณย่าไปเลยเนาะนะครับ นี่เลยถือว่าเป็นศิลปินถือว่าเป็นความน่ารักของน้องนะครับ เป็นอภิชาติบุตรเลยก็ว่าได้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับถ้าถ้าบ้านเราก็ต้องเรียกว่าเป็นเด็กที่รู้จักภาษารู้จักความหูจักความนะครับพี่น้องเนาะไม่แปลกใจเลยที่แฟนคลับถึงรักน้องมากขนาดนี้นะครับ นี่เลยคุณยายก็คือโอ้โห ได้เยอะมากนะครับทุกคนเนาะสายเปย์สุดๆนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับกุ้มก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาได้นะนี่เลยก็เอาโมเมนต์น่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับจะได้รู้ว่าน้องแบบน่ารักแค่ไหนนี่เลย ไปแล้วนะครับคุณย่าแบบได้เยอะมากนะครับ